Ohayo gozaimasu Regel Desu สวัสดีครับผม Regel เองนะครับ ครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่อยากพากย์เล่นนะครับ ไม่ใช่พากย์ลูกเทพนะ <laughs> ในช่วงนี้กำลังคิดจัง ครับก็ไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ ไม่มีอะไรทำด้วย อะไรจริงก็ยังทำไม่ได้ก็ทำสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ไปก่อน ครับก็มาพากย์เล่นนะ ครั้งนี้จะไม่ใช้โปรแกรมช่วยในการพากย์ นะครับ การนี้ก็มาลองดัดๆเล่นๆ ลองพากย์เล่นๆนะฮะ ไม่ใช่บทอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย ก็แค่คำคำเดียว แต่ผมจะพูดในหลายๆเสียง นะ แต่ตอนพูด อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมอัดเอาไว้นานแล้ว นะครับ เพราะงั้นตอนช่วงพากย์นี่คือผมหยุดหายใจไปพักด้วย ผมเลยลืมบทกลางทาง ก็ไปฟังกันเลยนะครับ 1 8 3 2 1 ใช้เวลามิติเหมือนกับเรา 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 ใช้เวลามิติเหมือนกับเรา
ใช้เวลามิติเหมือนกับเรา
ใช้เวลามิติเหมือนกับเรา ใช้เวลามิติได้เหมือนกับเรา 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 ใช้เวลามิติได้เหมือนกับเรา
ใช้เวลามิติได้เหมือนกับเรา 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 ใช้เวลามิติได้เหมือนกับเรา
ใช้เวลามิติได้เหมือนกับเรา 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 มีพลังมิติเหมือนกับเรา มีพลังมิติเหมือนกับเรา มีพลังมิติเหมือนกับเรา
ใช้เวลามิติได้เหมือนกับเรา
ใช้เวลามิติได้เหมือนกับเรา ใช้เวลามิติได้เหมือนกับเรา ใช้เวลามิติได้เหมือนกับเรา ใช้เวลามิติได้เหมือนกับเราครับ
มีพลังมิติเหมือนกับเรา มีพลังมิติเหมือนกับเรา
มีพลังมิติได้เหมือนกับเรา มีพลังมิติได้เหมือนกับเรา มีพลังมิติได้เหมือนกับเรา
มีพลังมิติเหมือนกับเรา มีพลังมิติได้เหมือนกับเรา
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 มีพลังมิติได้เหมือนกับเรา มีพลังมิติได้เหมือนกับเรา
มีพลังมิติเหมือนกับเรา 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 มีพลังมิติเหมือนกับเรา
มีพลังมิติเหมือนกับเรา
มีพลังมิติได้เหมือนกับเรา มีพลังมิติได้เหมือนกับเรา
มีพลังมิติได้เหมือนกับเรา
มีพลังมิติได้เหมือนเรา
มีพลังมิติเหมือนเรา มีพลังมิติเหมือนเรา
มีพลังมิติได้เหมือนเรา
มีพลังเหมือนกับเราเลย
มีพลังมิติได้เหมือนเรา
ใช้พลังมิติได้เหมือนเรา นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็อันที่จริงก็ได้มากกว่านี้อีกอะแต่ว่านึกไม่ออกแล้วอะมันจะเป็นแบบสำเนียงต่างชาติแทนนะ ซึ่งเอาไทยๆไปก่อนแล้วกัน ก็แล้วทีนี้นะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด love ด้วยนะครับ กด Subscribe ก็เม้นความรู้สึกบอกด้วยก็ดีนะฮะ ก็ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับผมก็ ติดตามได้นะครับที่ Fanpage Regel Minder เลยนะครับ Facebook Fanpage Regel Minder โอเค ก็ลากันไปเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ CRU เอ้ย see you.